สวัสดีครับมาพบกับ HYUNDAI H1 นะ 2.5 เกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ดีเซลปี 2012 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 499,990 บาทนะ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยฮะฟรีเงินดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้จัดได้ไม่เต็มดาวน์ประมาณ 40,000 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ครับ 6 ปี รถสวยไม่ได้บางเดิมครับไม่มีชนนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับประวัติเข้า service ศูนย์ตลอดนะครับ สวยยางใหม่นะฮะยางดอกล้นๆครับใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ พวงมาลัย Multifunction นะครับแอร์แบ็ก ABS นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะเบาะสภาพสวยเลยครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 11 ที่นั่งนะครับ เป็นตัว 11 ที่นั่งไปได้ทั้งครอบครัวเลยครับ วิทยุกลางเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับมีกล้องมองถอยหลังนะครับ มีจอกลางเพดานนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ ท้ายก็กว้างขวางครับขนข้าวขนของสะดวกสบายนะแอร์เป็นระบบแอร์ราวหลังคามีกล้องมองถอยหลังนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพสนใจโทร 061-443-2829